เวลาบนโลกนี้เขาให้มานิดเดียวจริงๆ นะโยม เนี่ยแป๊บเดียวก็แก่กันซะแล้ว แป๊บเดียวก็มืดอีกแล้ว แป๊บเดียวก็สว่างอีกแล้ว แป๊บเดียวก็หมดเดือนอีกแล้ว นี่ก็แป๊บๆ ก็จะหมดปีอีกแล้ว เวลาน้อยจริงๆ อยากทำอะไรก็รีบทำนะโยม แต่ต้องทำให้อยู่ในศีลในธรรมนะ ทำอยู่ในขอบเขตของกฎหมายบ้านเมือง อย่าไปทำผิดศีลผิดธรรม ผิดกฎหมายบ้านเมือง ผิดวินัย ผิดข้อวัตรปฏิบัติอันดีอันใด เพราะว่าเมื่อหมดเวลาบนโลกนี้ สิ่งที่ทำผิดไว้ สิ่งที่ทำผิดหมกหมกไว้ ก็จะต้องไปหมกไหม้ในนรก ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส เวลาแป๊บเดียวบนโลกมนุษย์ อาจจะมาทำสิ่งที่เป็นบาปเวรเป็นกรรม แล้วก็ไปชดใช้อีกเนิ่นนาน ซึ่งไม่ได้แป๊บเดียวเหมือนโลกมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ก็อาจจะไปต่อยอดเป็นความสุขบนสวรรค์ที่ยาวนานแสนนาน และถ้ายิ่งฝึกตนให้ปล่อยวาง ฝึกตนให้เห็นว่าทุกอย่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่น รู้เห็นก็วาง ได้ยินก็วาง